สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนกันนะคะ ว่าเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไร เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าอดีตที่ผ่านมา ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณเป็นคนยังไง เคยผ่านอะไรมาบ้างนะคะ คุณเป็นคนที่โดดเดี่ยว เป็นคนเป็นนักคิดนักวิเคราะห์ค่ะ เวลาเจอปัญหาอุปสรรค คุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะ อืม แล้วก็คุณก็จะเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ คุณเจออะไรมาคะ คุณจะได้รับข่าวสาร ได้รับโอกาส อะไรบางอย่าง มันทำให้คุณสันโดษค่ะ อดีตที่ผ่านมา คนที่เคยมีคู่นะคะ คุณมันมีอุปสรรคค่ะ ความรักของคุณมันมีอุปสรรค เจ็ดดาบนะคะ คุณต้องฝ่าฟันมันมาด้วยตัวของคุณเองค่ะ อัศวินถือดาบ มันเป็นสัญชาตญาณในการตัดสินใจเชื่อมั่นในตนเองนะคะ เป็นการต่อสู้ฝ่าฟัน มันเรียกว่าคุณเหนื่อยค่ะ เหนื่อยกับ การมีคู่ของคุณ อดีตคุณอาจจะเคยทะเลาะกับใครมาแล้วเลิกลากันไปนะคะ มันทำให้คุณน่ะยืนหยัดด้วยตัวคุณเอง คุณจบกับใครมาสักคนหนึ่งใช่ไหมคะ คุณจะได้รับข่าวสารนั้น หรือว่าเขาอาจจะเงียบหายไปเลย เขาก็เงียบหายไปเลย เหมือนกับว่าไม่มีข่าวสารอะไรใดๆจากคนนั้นเลย เงียบสนิทเลยค่ะ คู่ของคุณไม่รู้หายไปไหน ราชาดาบ คุณมีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคตรงนั้นไป อันนี้คืออดีตของชาวเมถุนนะคะ ปัจจุบันค่ะ ปัจจุบัน คุณมีความรู้ความสามารถเป็น เขาเรียกว่า มีความสามารถ มีความรู้ สามารถที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันเหมือนกับว่าคุณต้องเจอกับเรื่องเดิมๆอะค่ะ คุณคบกับใครอยู่ ณ วันนี้คุณรู้สึกว่าเรื่องเดิมๆ ก็คือเรื่องหึงหวงกันนี่แหละค่ะ มันมีความกดดันอยู่ในนั้น ต่อให้มีอะไรมืดมิดเดอะสตาร์ มันก็ยังมีแสงสว่าง มันก็ยังมีความรู้สึกดีๆ คุณอาจจะเจอคนใหม่แล้วก็ได้นะคะ แต่เหมือนกับว่า มันอึดอัด มันถูกจับจ้องด้วย อะไรบางอย่างถูกบีบบังคับค่ะ คนรอบข้างคนบีบบังคับหรือเปล่า คุณคบกันแล้วมันมีใครแบบว่า มันเหมือน เนี่ยค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งมองผู้หญิงคนนี้อยู่ด้านหลัง ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไร ก็นั่งมองไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังเท่านั้นเอง เหมือนกับว่าคุณกำลังคบใครสักคนแล้วทุกคนต่างก็จับจ้องว่าคู่ของคุณจะเป็นยังไง แต่ตัวคุณเองมีความสุขนะคะ เพราะคุณฉลาดมากขึ้นกับเหตุการณ์เดิมๆที่ผ่านมา มันเหมือนกับว่าเหตุการณ์เดิมที่ผ่านมาเป็นครูสอนให้คุณทำปัจจุบันให้มันดีค่ะ อนาคตคุณจะเป็นยังไงคะ อนาคตของคุณนะคะก็ จะได้รับความสำเร็จ จะจุดเริ่มต้นใหม่ๆ มีคนยื่นโอกาสมาให้คุณนะคะ แต่คุณก็ยังผิดหวังอยู่ดีค่ะ คุณก็ยังรู้สึกผิดหวัง ผิดหวังกับคู่ของคุณหรือเปล่า มัน เหมือนกับว่าตัวคุณเองนั้น ไม่ค่อยมีความสุขมากเท่าไหร่ คุณอยากให้ความ คุณอยากให้ความฝันของคุณกลายเป็นจริง คุณกำลัง ประสบ ปัญหาอะไรเห็นไหมคะ อัศวินถือไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้าก็คือคุณกำลัง ได้รับข่าวสารอะไรบางอย่าง หรือว่าคุณติดต่อสื่อสารกับใครสักคนอยู่ แล้วมันเหมือนกับว่าคุณรอคอยอะค่ะ คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ มันเหมือนกับว่าคุณได้รับโอกาสตรงนั้น แต่มันก็เหมือนกับคุณจะปล่อยโอกาสตรงนั้นไปอะค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ไขว่คว้าอะไร เพราะคุณกำลังคิดมากอยู่ กำลัง คุณคบกับใครอยู่คะ ถ้าคุณคบกับใครสักคนอยู่ เขาให้โอกาสคุณนะคะ เขาให้โอกาสคุณ แล้วตัวคุณเองล่ะคะ ให้โอกาสตัวเองหรือยัง ชาวเมถุนส่วนใหญ่อะ มีความคิดเป็นของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ค่อยให้โอกาสตัวเอง แต่คนรอบข้างเขาให้โอกาสคุณ แต่ตัวคุณเองไม่ค่อยให้โอกาสตัวเอง เหมือนกับว่าไม่ค่อยอภัยให้ตัวเอง มาดูไพ่ขยายกันนะคะ อืม คุณเป็นคนคิดมากค่ะ คุณมันเพียบพร้อมสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่คุณก็ยังคิดมากอยู่นะคะ มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นสัญชาตญาณของคุณค่ะ คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความอดทน คุณเอาชนะอุปสรรค อะไรหลายๆอย่างได้ เดี๋ยวเรามาดูเขาคนนั้นของคุณกันดีกว่า เขาคนนั้นของคุณ เขาคนนั้นของคุณ เห็นไหมคะ เขาอะ ไม่อยากให้คุณทอดทิ้งเขา เขาเคยผิดหวังมา ในเรื่องนั้นๆ มันจบลงไปแล้วได้เวลาก้าวต่อไปแล้ว อืม มันมีความมั่นคงค่ะ คุณแต่ตัวเขา ตัวเขาเหมือนกับว่าอยากจะเก็บเงินเก็บทอง อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ เห็นไหมคะ เก้าเหรียญ อยาก อยากจะเก็บเงินเก็บทอง อยากจะเป็นแบบ อยากจะให้ตัวเองเพอร์เฟกต์ซะก่อน ถ้าคุณรอใครสักคนอยู่ ที่จะพูดเรื่องแต่งงาน หรือว่าพูดกันสร้างในฐานะครอบครัว เขากำลังสร้างฐานะตัวเขาอยู่ เขากำลัง พิสูจน์ตัวเองอยู่ค่ะ ไพ่สรุปกันดีกว่านะคะ ไพ่สรุปของคุณเมถุนนะคะ มันนิ่งเฉย ต่อให้โดนกดดันยังไงก็เหมือนกับจะนิ่งเฉย ยังไม่อยากตัดสินใจอะไร ตัดสินใจอะไรไม่ได้ มันมีความสำเร็จอยู่ในนั้น มีคนยื่นโอกาสเข้ามาให้คุณ มันขยับตัวไม่ได้ เลือกไม่ได้ค่ะ มันสองจิตสองใจ มันไม่รู้จะทำยังไง แต่ คุณก็จะเลือกด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าอดีต มันทำให้คุณคิดมาก ปัจจุบันมันทำให้คุณ เลือกอย่างระมัดระวังจน เนี่ยเลือกไม่ได้ สองดาบ แล้วก็เลือกอย่างระมัดระวัง สี่ถ้วย สี่เหรียญ เอาละค่ะ ชาวเมถุนคะ ไม่ว่าอดีตคุณจะถูกเทมา หรือใครเทคุณ หรือคุณเทใครก็ตาม ปัจจุบันถ้าคุณมีความสุขอยู่แล้ว ก็ขอให้คุณมีความสุขให้กับตัวเองให้เพียงพอ เมื่อคุณรักตัวเอง มีความสุขกับตัวเองให้เพียงพอ ความรักที่คุณมีให้กับตัวเองนั้นจะแผ่กระจายไปสู่คนรอบข้าง แล้วเขาจะเห็นค่ะ แล้วเขาก็จะมอบจะสัมผัสความรักที่คุณมีให้เขาได้นะคะ ขอให้ชาวเมถุนอดทน แล้วก็สร้างความรักให้ตัวเองก่อน แล้วพลังแห่งความรักของคุณ จะแผ่กระจายไปคนรอบข้างได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เอาละค่ะ ยังไงแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุน โชคดี ในเรื่องความรักนะคะ สวัสดีค่ะ